เรื่องเกาะกูดก็เป็นประเด็นร้อนนะครับทำให้มี fake news ออกมามากมายเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะมีการตัดต่อภาพว่ามีการสู้รบอะไรกันเหล่านี้ทำให้กระทบการท่องเที่ยวอย่างยิ่งนะครับเรื่องนี้มีความผิดทางกฎหมายด้วยล่าสุดท่านที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีครับออกมาย้ำขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ fake news เกาะกูดนะครับย้ำไม่มีเหตุการณ์ใดๆนะครับแล้วก็เตือนคนแชร์คนที่ทำ
ค่ะ
fake news พี่ยิปคุณผู้ชม
ค่ะ
ทำแบบนี้ผิดกฎหมายนะครับแล้วสะเทือนไปถึงคนอื่นด้วยนะบรรยากาศการท่องเที่ยวเสียหายเลยครับนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าหลังจากมีการปล่อยข่าวลือข่าวลวงทำลายประเทศเกี่ยวกับเรื่องของกรณีเกาะกูดจนมีการปล่อยข่าวลบครับทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความไม่มั่นใจว่าเอ๊ะจะไปเที่ยวดีหรือไม่มีการยกเลิกไปแล้วหลายรายเลยทีเดียวนะครับต้องบอกนะครับว่าข่าวลือข่าวลวงคลิปที่แชร์กันเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อยที่สำคัญครับข่าวเกาะกูดที่ดังไปทั่วโลกกลับส่งผลให้นักท่องเที่ยวเนี่ยปรากฏว่ามีกระแส
อ้อ
feedback ตีกลับนะ ยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้นในอีกมุมหนึ่ง
อืมค่ะ
อยากไปดูว่าเกาะกูดสวยงามแค่ไหนนะครับนี่ก็เป็นกระแสที่เกิดผลดีด้วยดังนั้นข่าวเกาะกูดถ้ามีข่าวว่ามีการสู้รบอะไรกันแบบนี้นะครับช่วงนี้หลายข่าว fake news ออกมาเนื่องจากบนเกาะกูดตอนนี้ต้องย้ำไม่มีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามข่าว fake news ที่ออกมานะครับไม่มีการขนกำลังทหารไทยไปเสริมกำลังใดๆบนเกาะกูดไม่มีทหารกัมพูชาหรือไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเข้ามาในพื้นที่ไม่มีประชาชนหรือนักท่องเที่ยวอพยพออกจากเกาะกูดมีแต่คนเข้าไปเที่ยวเพิ่มมากขึ้นครับทั้งนี้ขอประชาชนนะครับอย่าหลงเชื่อ fake news ในโซเชียลที่ลือกันว่ามีการเปิดฉากสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาบนเกาะกูดแล้วอย่าเชื่อเด็ดขาดและขอย้ำเตือนนะครับว่าการนำข้อมูลปลอมข่าวปลอมหรือข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่การที่ท่านไปกดแชร์หรือส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จเหล่านั้นล้วนมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะซึ่งผู้กระทำการเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน หรือทั้งจำทั้งปรับคุณผู้ชม ด้านนายณัฐพงษ์สงวนจิตครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดท่านลงพื้นที่ไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาครับไปที่หมู่หนึ่งอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดครับจากกระแสข่าวที่ว่าเอ๊ะมีนักท่องเที่ยวลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีกรณีการแบ่งผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเกาะกูดระหว่างไทยกัมพูชาท่านผู้ว่าก็เลยลงไปตรวจพื้นที่เองและก็ไปพบกับชาวบ้านที่นั่นครับก็คือนายสวงรำไพชาวบ้านเกาะกูดนะเป็นผู้อาวุโสของชาวเกาะกูดเลยเพราะท่านอายุ เก้าสิบสอง ปีแล้วนี่
โอ้โฮ
ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเลยครับนะบอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่ปริมาณที่เห็นไม่มากเนี่ยมันอยู่กับเรื่องของคลื่นลมแรง
อื
เรื่องของสภาพอากาศแล้วก็คนมาเที่ยวเกาะกูดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาเรื่อยๆถ้าช่วงปลายฝนต้นหนาวฝนมันยังไม่หยุดหรือว่าลมมันยังแรงอยู่เนี่ยนักท่องเที่ยวมันก็จะมาน้อยเป็นปกติแบบนี้แหละไม่ได้ตกใจอะไร
ม
นะครับพร้อมยืนยันว่านักท่องเที่ยวเนี่ยยังมีมากนะแต่เขาแบ่งไปเที่ยวตามอ่าวต่างๆเพราะว่าพื้นที่เกาะกูดก็กว้างใหญ่นะครับแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เกาะกูดเพราะว่าเป็นเกาะที่สงบไม่มีนักเลงไม่มีขโมยแล้วก็เขาบอกอย่างนี้คุณลุงบอกว่าเปิดประตูนอนทิ้งไว้ได้เลยฮะของไม่หายครับนี่นะครับให้ความเชื่อมั่น
โอ้โฮ ค่ะ
คุณพ่อสวงเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าอยู่บนเกาะกูดมาตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันนี้อายุ เก้าสิบสอง ปีแล้วครับการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนไม่มีบรรพบุรุษก็ยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยครับด้านนายสุธีศิราชนิยมครับผู้ว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งอำเภอเกาะกูดก็รับนะครับว่านักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็น้อยเป็นปกติอยู่แล้วอันนี้น้อยเป็นปกติยังไม่ใช่ฤดูที่เป็นไฮซีซั่นของเกาะกูดนะก็ไม่ได้มีผลกระทบมากเนื่องจากนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาเดินทางก็จะไปท่องเที่ยวภาคเหนือภาคอื่นๆก่อนแล้วช่วงเวลาที่เหมาะสมคลื่นลมสงบถึงมาเที่ยวที่เกาะกูดนะครับพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้รับผลกระทบนะเพราะการทำประมงเนี่ยก็ปริมาณไม่มากอยู่แล้วชาวบ้านก็จับจ่ายใช้สอยกันเองค้าขายกันเองในพื้นที่เรื่องของการท่องเที่ยวก็เป็นปัจจัยหนึ่งแต่ก็ยังไม่มากเป็นปกตินี่แหละแต่ต้องบอกว่าสวยมากๆเกาะกูดเคยดูคลิปหาดทรายนี่ขาวจั๊วเลยจริงๆนะมีน้ำตกในบนเกาะด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สงบแล้วก็สวยมากๆนะคะ
อืม